ตอนนี้เราผลิตมาสำหรับคนที่ยังไม่เกษียณโดยเฉพาะ
เราจะต้องมีที่ที่หนึ่งที่มันเป็นที่ที่อยู่ได้นาน
มันจะต้องมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่มันมาเกื้อหนุนเรานะ
ทิศทางลมร่มเงาไม้ไอน้ำเย็นเห็นทิวเขา
อาจไม่สวยไม่เลิศเลอ แต่ฉันมีความจริงใจ ให้เธอ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ What the Fact ตอน รอให้เกษียณก็สายซะแล้ว ตอนนี้เราผลิตมาสำหรับคนที่ยังไม่เกษียณโดยเฉพาะ เพราะคนที่เกษียณแล้วก็สายไปแล้วที่จะดูเนื้อหาของเราในตอนนี้ แต่สำหรับวันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จกับการไม่รอให้เกษียณ ไม่รอให้สาย ท่านผู้นี้เตรียมตัวเกษียณอย่างไรเรามาคุยกัน ขอเชิญทุกท่านพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์วินิตวงศ์รัตนะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผมจั่วหัวไว้แล้วบอกว่า
ครับ
อาจารย์เนี่ยประสบความสำเร็จกับการเตรียมตัวเกษียณนะฮะ ถึงตอนนี้ขออนุญาตถามคำถามที่ดาราไม่ชอบตอบสักนิดนึง ตอนนี้อาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
78 ปี 11 เดือนกับอีก 5 วัน
โอ้โห นี่บ่งบอกเลยว่าเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์มาก่อน ถูกไหมฮะ
ก็ใช่แต่ว่า เอาความรู้นี้มาจากโรงพยาบาล
อ๋อ
เวลาไปนั่นเขาจะ เขาท่าดีว่าเรารู้วันรู้เนี่ย
งั้นเนื่องจาก เกี่ยวข้องกับตัวเลขเรามาตัวเลขกันต่อ
ครับ
พูดถึงความสุขก่อน ถามอาจารย์ตรงๆ โต้งๆเลย เกษียณมาแล้ว 18 ปี นะฮะ กว่าๆเนี่ยนะฮะ ให้อาจารย์ให้คะแนนความสุขปัจจุบันตอนนี้เต็ม 10 อาจารย์ให้คะแนนความสุขเท่าไหร่
9.5 เต็ม 10 9.5
9.5 ผมถามว่าไอ้จุด5ที่มัน ไม่เต็มเนี่ยคืออะไร
มันอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราลืมไปหรือบางสิ่งบางอย่างที่เรายังเหมือนกับเฮ้ยยังไม่ใช่อ่ะ
อ่ะ
ยังไม่ใช่ยังอีกหน่อยอ่ะ
ฮะ
อีกนิดนึงเนี่ยแต่เราก็ผลฝ่ายก็จะทำอยู่นะ
นี่แสดงว่าถ้าเกิดว่าเหมือนเราแบบถีบตัวทะยานตัวอีกนิดนี่แม่งต้องเต็ม10แน่
ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าอยากให้เป็นตัวอย่างของคนที่เกษียณแล้ว
ฮะ โอเค
แล้วก็อยากจะให้เป็นอะไรนะที่เป็นที่จดจำของคนทั่วไปและตัวเราเองเป็นความภูมิใจ
ถ้างั้นกลับมาที่ 9.5 ปัจจุบันดีกว่าหน้าตาของความสุข
ครับ
9.5 บรรยายให้หนูฟังหน่อยอาจารย์
โอ้แหมพูดจริงๆนะถ้าพูดไปเป็นวันก็ไม่จบในเรื่องความสุขนี้นะเพราะมันมีมุมมองแตกต่างกันแต่สำหรับอาจารย์เนี่ย
ฮะ ฮะ
มัน happy กับ happy ไม่ใช่ happy เราคนเดียวนะ
ฮะ
ทุกคนที่อยู่รอบข้างเราทุกคนที่เป็นเพื่อนเราทุกคนที่มาร่วม สังฆกรรมกับไอ้ของ อาเซียนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ฮะ
มันอาจารย์ก็พาเขา happy ไปหมดเลย
ผมลองสรุปคร่าวๆอย่างนี้ได้ไหมฮะอาจารย์มันเหมือนกับว่า ชีวิตหลังจากที่เราเกษียณมาแล้วในปัจจุบันที่บอกว่า 9.5 เนี่ย
ครับ
ความสุขทางกายมันก็มี
ถูกต้อง
ความสุขทางใจก็มี
ถูกต้อง
แล้วมันก็มีความสุขกับ ผู้คนที่อยู่แวดล้อมเราด้วย
ถูกต้อง
นะฮะ โอเคคราวนี้ถ้าอย่างนั้นผมถามว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยเงินทองค่าใช้จ่ายในปัจจุบันนู่นนี่นั่น อาจารย์มองยังไง ตั้งแต่ก่อนที่จะเกษียณนะฮะเช่นมองล่วงหน้ากี่ปีเตรียมการกี่ปี
เนื่องจากว่าบุคลากรของโรงเรียนเนาะมีประมาณ200คน200คนเนี่ยแต่ละคนก็มีวัยที่ต่างกันบางคนก็เกษียณไปแล้ว
ฮะ
อาจารย์เองก็เฝ้ามอง ในข้อเท็จจริงว่าเอ๊ะ บางคนเขาก็ไปเสียแล้วเนี่ยเขาไม่กี่ปีเขาก็อัลไซเมอร์ บางคนเขาก็มีความสุขกับการเลี้ยงหลานบางคนก็ท่องเที่ยวบางคนทำธุรกิจบางคน ตอนนี้ก่อนล่วงหน้า10 ปีเนี่ยอาจารย์ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มัน happy ที่สุด มันจะต้องมี สถานที่ที่หนึ่ง
ฮะ
ที่เป็นจุดรวมของความสุข
อ่า
ก็เรียก happiness complex ไปเลย
มอ
ครบวงจร
ฮะ
ต้องครบวงจร
ฮะ
แล้วเราก็เติมเต็มความสุขนั้น ให้ที่สุดที่เราอยากทำอยากมีอยากได้
โอเค
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเอื้อแต่เราไม่ต้องไปลงทุนลงแรงอะไรมากแต่เราต้องมียุทธวิธี
เมื่อเห็นรุ่นพี่เมื่อสะท้อนกลับมาตัวเองประมวลต่างๆในหัว ตัดสินใจเปรี้ยง กูต้องเตรียมการเกษียณล่วงหน้า10 ปี
ต้องแล้ว ต้องแล้วและอีกอย่างหนึ่งเรามีรุ่นน้อง เรามีลูกหลาน เราต้องทำให้เป็นตัวอย่างแล้วก็ขอให้มันทำง่ายทำสะดวกได้ดีแล้วก็เป็นจริงได้ด้วย
อืม
นี่คือจุด
ฮะ
มุ่งหมายสำคัญ
โอเค ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วตอนนี้ผมอยากให้อาจารย์บรรยายย่อๆถึงไอ้ happiness complex ของอาจารย์ว่า มันคืออะไรอยู่ที่ไหนแล้วสภาพแวดล้อมมันเป็นยังไง เชิญครับ
คือตอนแรก ที่ผมคิดไว้ในหัวนะว่าเราจะต้องมีที่ที่หนึ่ง ที่มันเป็นที่ที่อยู่ได้นาน
ฮะ
มีอากาศที่ดี
อืม
มีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ อย่างเราเราต้องการเนี่ย
ฮะ
คือผมก็เลยตั้งความคิดว่าเอ๊ะ เรามีมอตโต้อยู่ในใจว่าสถานที่เราที่จะไปเนี่ยมันต้องดียังไง มอตโต้ที่เราบอกนั้นนะ
ฮะ
ก็คือ ทิศทางลม หมายความว่า ลมดีอากาศดีโฟลว์
ฮะ
ร่มเงาไม้หมายถึงมี ต้นไม้ทำให้เรารู้สึกเหมือนป่าเหมือนอะไรเนี่ยนะ
ฮะ
ทิศทางลม
ร่มเงาไม้คือใกล้ชิดธรรมชาติ
ร่มเงาไม้ไอน้ำเย็นหมายถึงเห็นหมอกเห็นความเย็นในอะไรพวกนี้นะ
อืม ฮะ
เห็นทิวเขา
อืม
ก็มีภูมิบำบัดนั่นแหละ
ฮะ
ก็คือมองไปสุดลูกหูลูกตามีความสุขกับการ สัมผัสกับธรรมชาติด้วยสายตาเนาะ
ฮะ
และ สำคัญที่สุดคือหมู่เฮา
เฮฮา
ต้องเฮฮา
โอเค
ไม่ใช่มานั่งแซดอยู่
ฮะฮะโอเคงั้นกลับมาที่ไอ้คำว่าสำคัญที่สุดหมู่เฮาเฮฮาเนี่ย สรุปแล้วเนี่ย ถ้าผมเดาไม่ผิดก็คืออาจารย์ ชวนเพื่อนไปลงทุนซื้อแล้วก็สร้างบ้านอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะ ท่านผู้ชม กว่า10 ปีมาแล้วผมได้รู้ว่าอาจารย์เนี่ย มีความละเอียดถึงขนาดกำหนดว่า ห้ามซื้อที่เกินใหญ่เกินเท่านั้นเท่านี้ตารางวาด้วยแล้วมีเหตุผลด้วยนะอ่ะห้ามเกินกี่ตารางวาครับอาจารย์
ที่จริงอ่ะ ในการที่ อาจารย์ไปบอกเขาครั้งแรกไปชักชวนเขาครั้งแรกเนี่ย เขาบอกว่าเอา5 ไร่ เอา3 ไร่5 ไร่7อาจารย์บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเกินคนละ2 ไร่
เพราะ
ด้วยเหตุที่ว่า2 ไร่เนี่ยมันพอดีพอดีสำหรับต่างจังหวัด สามารถจะเดคเรตพื้นที่ให้เป็นสวนหย่อมเป็นต้นไม้ใหญ่เป็นอะไรต่อไม่อะไรตามที่เราต้องการได้ปลูกพืชได้ทุกชนิด มีบ้านหลังเล็กๆให้เราอยู่อย่างมีความสุขได้ ทุกสิ่งทุกอย่างบันดาลได้จะขุดบ่อเลี้ยงปลาจะทำอะไรในเนื้อที่ ไม่เกิน2 ไร่เนี่ยมัน โอเคแล้วมันก็ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป
แล้วที่สำคัญถ้าล้ม
เราสามารถที่จะดูแลกันได้ตะโกนกันได้ยินเนี่ย
อันนี้สำคัญนะพี่น้อง คือถ้าล้มแล้ว บ้านใหญ่มากเกินไป
ถูกต้อง
ตะโกน
ไม่ไหว
ไม่มีใครได้ยินมันมาช่วยเราไม่ทันนี่จบข่าวกันได้ง่ายๆนะใช่ไหม
พูดกันง่ายๆว่ากินกาแฟก็ตะโกนเอ้ยมาโว้ย
อย่างเงี้ย
ทุกบ้านก็ได้ยินมันใกล้ๆอ่ะ
ฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในสายตาของพวกเรา
ฮะ
มันมีความสุขไหมล่ะ
ใช่คราวนี้ถ้าอย่างนั้นผมขอทราบถึงเรื่องว่า อาจารย์ไปชักชวนเพื่อนๆน่ะ ให้มา เห็นตรงกับเราแล้วก็ร่วมไปกับเราได้ยังไงฮะ
ก็ด้วยมอตโต้ที่ว่าเนี่ย
ฮะ
เขาก็มองเห็นภาพไง
อ่า
มองเห็นภาพความสุขและสถานที่ที่เขาก็โอเค แต่เราก็ต้องมองว่าเพื่อนเราต้องพูดภาษาเดียวกันนะ
ฮะ
มีจิตใจที่คล้ายกันที่คล้ายๆชอบเหมือนกัน
คือเลือกคนละ
เลือกคนแหละ เพราะฉะนั้นเราไปอยู่ด้วยกันนานๆเราไม่ได้อยู่แค่วันสองวัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องพินิจพิจารณาพอสมควร แล้วเราก็ได้อย่างที่ว่าภายในวันเดียวเนี่ยก็จองเต็มเลย
โอ้
จองกันเต็มเลย คืออาจารย์กำลังจะบอกว่า อาจารย์เนี่ยไปทดลองอยู่ก่อนนะ
ฮะ
ทดลองจนรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค เพื่อนฝูงไม่ผิดหวัง ใครก็ตามทุกเพศทุกวัยบาไม่ผิดหวัง อาจารย์มั่นใจ
ฮะ
ว่าถ้าเขามาแล้วเขาแฮปปี้แน่
ฮะ
ก็เลยไปชวนเขา
อืม
ตอนที่อาจารย์ไปอยู่ปี39นะจะไปทดลองอยู่ก่อน
อ๋อ
แล้วพอปี44ก็ขยายโครงการที่อยู่ในความฝันของอาจารย์ว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ได้
ฮะ
ให้มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่มีความรักใคร่เป็นต้นแบบของการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุที่เป็นต้นแบบของรุ่นหลังๆให้ได้
เอาละอาจารย์ วันนี้สิ่งที่ผมได้นะ ผมว่าหนึ่งผมได้เห็นการมองออกไป เนอะอย่างที่อาจารย์พูดว่าอาจารย์ มองรุ่นพี่ มีทั้งตัวอย่างที่ดีและมีทั้งตัวอย่างที่ไม่ควรจะเป็นแบบนั้น
ใช่ ใช่
มองกลับมาที่ตัวเองเฮ้ยแล้วเราเอาไงดีวะ
ใช่
มีทั้งเรื่องของการตั้งเป้าหมาย นะฮะว่าเฮ้ยเราต้องไปงี้งี้ มีทั้งเรื่องของการวางแผนและเตรียมการล่วงหน้า มีทั้งเรื่องของไม่ทำคนเดียว นะ
ครับ
เกษียณนี่เราเกษียณเป็นหมู่เนี่ยสนุกกว่า
พยายามจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยให้เป็นสังคมที่มีความสุข
แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอขอบพระคุณอาจารย์วินิตวงศ์รัตนะมากนะฮะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์กับเรา ผมเชื่อว่าใครที่ได้ฟังรายการนี้ตอนนี้ของเรานะครับ ถ้าท่านลองดูอาจารย์วินิตเป็นตัวอย่างเห็นถึงวิสัยทัศน์เห็นถึงวิธีการเตรียมตัวของท่านนะฮะผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวเกษียณอยู่อย่างแน่นอนขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับขอบคุณครับ